ฮัลโหลตอนนี้เราอยู่สถานที่ที่สองแล้วใช่ไหมพี่พี
ใช่ครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ทุ่งทานตะวันครับผม
เย่เป็นไงอากาศเป็นไง
อากาศร้อน
อากาศหนาวมากเลยครับผมหนาวมากจริงๆ
นะ
เห็นเหงื่อผมไหมครับเนี่ย
ร้อนมากๆเลยนะครับอ่าทักทายสองคนอากาศเป็นยังไงครับวันนี้
ก็ตอนนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ
อากาศร้อนมาก
สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศานะครับ
วันนี้เราจะมาเล่นหนังอินเดียกัน
อาจจะร้อนกว่าภูกระดึงนิดหน่อย
อ่า
วันนี้เราจะมาเล่นหนังอินเดียกัน
นะครับเดี๋ยวเหลืออีกสองคนฟอนต์กับใครวะ
พร้อมกับรีด
ฟอนต์กับบรีดไปซื้อหมวกเหรอ
เจ้าชาย
ซื้อหมวกนะครับเขาจะมาเที่ยวแบบเป็นคาวบอยเต็มตัว
เจ้าชายสายเสวอ
ตอนนี้ก็เป็นทุ่งทานตะวันนะครับเดี๋ยว
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยเป็นรูปหน้าคนปะ
คือดอกนี้ดูเหงาดูเหงามาก
เฮ้ยทำไมเป็นเหมือนมันยิ้มนะหรือว่าเขาแกะเอาเนาะ
เออนี่เป็นหน้าคน ถ่ายไว้ดิถ่ายไว้
เออสงสัย
หน้าคน
อ่าแล้วเดี๋ยวต่อไปจะไปที่เขื่อนป่าสักนะครับทินสวัสดีหน่อย
วันดี
นี
วันนี้ชุดเราไม่เข้ากับทานตะวันเลยค่ะ
่
เราไปส่งงานมา
สวัสดีค่ะ อุ้ยหน้ามืดมากเลย ไม่รู้แดดร้อนหรือว่า
แดดร้อนหรือจะเป็นลมไม่รู้
ดอนจะลง
โอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอกันอีกที่หนึ่งแล้วกันครับ